สวัสดีครับผม kyoyakunch ผมจะเป็น Minecraft Lucky Block
เย้วันนี้เรามาเปิด Lucky Block Fabel แล้วก็ Preston แล้วก็ Lucky Block Pat นั่นเองแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับประตูกลหรือว่า trapdoor เองซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้นคำว่า trapdoor ใช่แล้วครับ trapdoor ก็คือประตูนี่เองเห็นไหมบอยรู้จักไหมฮะ
อืมอืมอืม
เนี่ย มันได้คือประตูใน Minecraft ที่แบบว่ามันเอาไว้ใช้ขึ้นเอ่อแล้วก็ตกแต่งบ้าน <laughs> นั่นแหละนะครับ
มันใช้อย่างอื่นได้ด้วย
ก็คือประตูกลเนี่ยคือมันเอาเออคือมันคือประตูใต้หลังคาบ้านกูว่าจะถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วที่บอกว่าใช้ได้อย่างอื่นได้หลายอย่างคืออะไรใช้ทำอะไรบ้าง
ทำให้มึงหมอบได้ในเวอร์ชันล่าสุดไง
อ๋อหมอบได้โอเค ประโยชน์เยอะเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาแลกกล่อง
หรอ
Fabel ดีกว่าเพราะว่า Fabel เนี่ยเป็นไม้อาวางและอาวางเลยโอเคมาว่าแล้วเปิดเลยมาเริ่มมาเออได้เกงมาแล้วมาได้เกงแล้วก็ปั๊บปั๊บอ้าวกางเกงนี่บิ๊กฟุตบิ๊กฟุตคืออะไรอ่ะ
เอ้ย รถไง
มันไม่ใช่มันไม่มันไม่ใช่หมีเหรอ
ใช่มั่วไหม อ่ามันมันบิ๊กฟุตมันเหมือนจะเป็นสัตว์นะที่อย่างสัตว์ที่รุดหายไปแล้ว
เหรอ สัตว์ที่ได้อะไรวะเฮ้ยอันนี้หมวกกระบองเพชรเอ๊ะตกใจหมดโอ้ยผีมา เฮ้ยอะไรอ่ะ
มึงไม่สปาไฟให้เขาอีกแก
ไม่ spawn เองละโตแล้วเนี่ย อันนี้เป็นแพทบ้างอ้าวบ้างเปล่าหวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะเปิดเสร็จก่อนบอยหรือว่าบอยจะเปิดเสร็จก่อนเราน่าตื่นเต้นจังเลย <laughs> ก็ไม่แน่หรอกอันนี้เป็นดาบฮะ
อุ้ย มั่นใจว่ากูเปิดเสร็จก่อนมึง
แต่ว่ามันตีได้ข้างเดียวทุกคนมันจะตีกันตายเหรอประเด็นมันถือแล้วมันมีอ๋อตีไกลได้ด้วยนี่ไงเออตีถึงนั่นเลยงั้นเราเก็บไว้ตีบอยแล้วกันไอ้บิ๊กฟุตมันคือใช่ตัวหน้าจะใหญ่หรือเปล่าแล้วมีขนน่ะเออ
เออน่าจะใช่คิดน่าคิดเดียวตัวเดียวกูแหละ
เออเออมึงก็คิดเหมือนกูเลยน่าจะตัวเลย <laughs> อันนี้เอ้ยทำไมของมันเกลือจังวะ อันนี้รองเท้าแคนเฮ้ย
ที
ผีกับหัว เฮ้ย
เฮ้ยมึงกลัวอะไรอ่ะอย่าทวน
โคตรเท่ ฮะ ฮะอะไรวะหัวอะไรวะไม่ไรไม่รู้ไม่เก็ต
มึงพูดมึงพูดว่าอะไร
ผีกับหัวแล้วไง
เราผวน
ไม่ได้งง
พี่กับหัวผัวกับ
<laughs> อะไรวะงงว้าย
ล่วง
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นรถไฟเฉยอะไรของมันทุกคนเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้โอ้ไม่เก็ตว่ะน้องเก็ต
ไม่ไม่ได้เล่นไม่ไม่ได้เล่นฟังนะผีกับหัวผัวกับ
ว้าย เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่าว่ากูเริ่มรู้แล้วเออแค่นี้แล้วกัน
ไม่ใช่ เออเออแค่นี้แหละแล้วพวกไหนไม่รู้เรื่องเลยมึงอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยระเบิดอีกอ้ายแล้วกูต้องไปเปิดหลังที่มาข้างบนกูไหมเนี่ยอะคือไปเปิดทุกคนไหนๆต้องมาให้สุดแล้ว
แค่นี้แค่นี้ก็ใช้ให้พออีก
เอาไอ้นี่นี่มาเปิดเปิดเออเออมึงมาให้หมดเออมึงมาให้หมดเลยแต่ละอย่างตอนนี้น้องบอยได้ก่อนหรือดาบโมโหมาหรือยังจ๊ะฮะไว้
อ๋อค้าค้าค้า ยังเลยครับพี่ที
ฮะ โอ้โหทำไมน้องกาดจะเลยคือตอนนี้แบบพี่ได้ดาบแบบโหดแล้วก็โกนหัวแล้วนะน้องบอยอุ้ยปืนเดียวเหรอเฮ้ยธนูอ๋อน่าจะเป็นธนูแคนตัสใช่ไหม
อืม เออ
อันนี้เป็นโอ้ ว้าว อันนี้
อะไรวะ
อ่าคืออะไรอ่ะ super cactus กับดาบแคนตัส
อาจจะเป็นซุปเปอร์คาตันนี่ระเบิดปะวะ
เอ่อมันจะมีแคนตัสที่ปาได้ระเบิดใช่ป่าวะ อะไร
<laughs>
อันนี้ลองกินดูดิ
กูได้ด่าคู่ใจกูแล้วทีกูได้ด่าคู่ใจกูแล้ว
อันนี้โอเคได้อยู่ในขอลอง super cactus อ๋อ
อุ้ย
คือ super cactus ตีแล้วมันบินไกลๆนี่เอง
กระเด็นไม่บิน
ไม่ไม่ถึงแบบกระเด็นเอ้ยอะไรอ่ะปืนทองเอ้ยสายลุง
แต่ไม่มีกระสุน
อ้าว อ้าวโอ้ยปืนกากทิ้งไป กากเหมือนคนเปิดอ่ะ อันนี้เกาะเอ่อเฮ้ยบอยมึงยิงมาแล้วกูได้ buff ด้วย
เอาไปไหนวะ
แต่ buff ลาวนะเอ้ย buff ลาว buff ลายนะ
แบบร้าย
อันนี้มันใส่แล้วมันก็เฉยๆป่ะไม่เอาแล้วกันเราใส่รองเท้าแคนตัสนี่แหละ
ร้าย
อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ <laughs> เอ บี ซี เอ้ยซอมบี้นั่งอยู่บน เอ บี ซี
เออมึงรอรอก่อนไม่ได้หรอวะมึงรีบหรอ
นี่เป็นอะไร อันนี้อะไรอ่ะ อ่ากอบบินน่าจะ craft ได้นะโอ้โห
ตัวเขียว
ดาบ goblin damage ห้าแสดงว่าเกาะมันกากเออเกาะ
แต่ก็บินมันแต่ก็บินมันอากาศนะ
เออแต่ว่าเกาะมันได้อยู่นะเฮ้ย
ไอจี
lucky potion โอเคโอ้โหแต่เป็น lucky potion กระโดดหนึ่งร้อยมึงเอามาตะแพ้แล้ววะเนี่ย
กระโดดสูงไงกระโดดสูงหนีกูอะไรเงี้ยระดับตีไกลมึงได้ไหมเท่าไหร่
เอ่อสองหมื่น
โอ้ชิต
ทำไมของมึงเท่าไหร่
ตายละ
มึงได้อะไรเออกูลืมถามเลยมึงหัวเราะอะไรมึงได้มึงได้อะไร
ชิบหายละ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่กูไม่พูดละพอพูดตอนนี้ไปกูกูก็แพ้ละ
กูยัง กูยังบอกมึงเลยนะมึงบอกมา ฮะ
จำดาบนี้ได้ป่ะ
แป๊บนึง ไหน จำไม่ได้ดาบอะไร damage เท่าไหร่
damage สิบแปด
ฮะ อ๋อสิบแปดเออแล้วมันน่าผมไม่แค่ damage สิบแปดนะ
กูไม่ได้บอกว่าแต่มันโหดตรงไหนแค่มันแค่มันมี
อุ้ยทุกคน
buff
บิ๊กฟุตคือโหดกว่าแคนตัสแล้วทุกคนเกาะบิ๊กฟุตอะแล้วมันเป็น unstable ด้วยโอเค อะไรอ่ะ
โอ้โหกูกูเหลืออย่างละสิบกล่องแล้วนะ
เออกูเหลืออย่างละยี่สิบกูเหลือหกสิบไปแหละ
แต่ที่ผมบอกครับผมเปิดเร็วกว่ามันเยอะเลย
โอ้ยเปิดช้าผิดอย่าเพิ่งมาตีกูว้าย เฮ้ย โอ้ยยังจะมาอีก Preston มันเกลือจังวะเนี่ยกูตลกกับมึงได้เหรอฮะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
กูตลกได้เหรอฮะ
ขอโทษเออผิดเองแหละ
กูตลกกับมึงได้เหรอเออนั่นแหละ จริงๆคนเก็บไม่ป่าเอ้ยปืนบอยปืนแคนตันนี่ไงปืนแคนตันระเบิดที่กูบอกอ้าว มึงลงมา
โอ้ลอยลอยลอย
มึงลงมาอ้าว
แล้วถ้ามันยิงต่อเราไม่กดเกิดครับ
มึง กูไม่ได้อีกต่อไม่ได้เลิกแล้ว
แน่มันกดทีพี
ไม่ได้ทีพีกูมีผิด
เดี๋ยวมัน อ่ะอ่ะกดเกิดละ
เออ
อ่ะแน่
ไม่ได้จะพิมพ์ทีพีคิดมากนะมึงมาไม่ตาย
มึงมาดิ
ไม่ตาย
รู้มันบินสูงมันบินสูงมากเลย
มึง ไปตายตายเร็วปืนจะพากันเนี่ยไม่ตายสักที
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไปยิงแล้วเฮ้ยบอยอันนี้สีเขียวเมื่อกี้สีแดง อ่ะขอลองสีเขียว
ไอ้หน้ากับหัว
ฮะ อ๋ออันนี้เอ้ยไอ้หมาอ้าวนึกว่าหมาไม่ตาย โอ้ยลอยอีก นี่ไงนี่ไงนี่ อ้าวอ้าวอ้าวกูตาย
วัดเดี๋ยวฟ้าแกล้งกูแล้วตายเองคืออะไร
อันนี้เป็นเพชรโอเคอ่ะเอ้ยเดี๋ยวกูเก็บเพชรก่อนเอ้ยอย่ายิงกูยังไม่แกล้งเลยนะอ่ะกล่องร้อยบวกเพชรตันเพชรตันเอ้ยเดี๋ยวให้กูเปิดก่อนบอกว่าหยุดก่อนไปไกลๆไอ้ควรจะเปิด
มาดิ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 
โอ้ เดี๋ยวที่ปาระเบิดมาป่ะ special แคนตัสกับอันนี้เป็นระเบิดทุกคนเออแล้วทำไมมันมี speed ปะอ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อเพราะเข้าไปในตัวบอยมันเลยได้ speed โอเค <laughs> วายอันนี้อะไรอ๋อไอ้นั่น anvil มันจะมีอันหนึ่งที่มันเป็นเอ่อ cactus แล้วก็ระเบิดลงมานั่นแหละ
เหรอ
ใช่ อันนี้ถุงเงิน อ๋อ metal อันนี้คือแร่ถุงเงิน อ่ะ ลองรองเท้าดู อันนี้เป็นรองเท้า Sandman
โอ้ โห What the fuck
อู้ ดีกว่า cactus อีก cactus กากจังเลย ลองนี้ดูบ้าง อันนี้น่าจะเป็นของเจนยูนิคอร์นหุย หู แร่ยูนิคอร์นกูหมดยังวะ อ๋อ นี่ไงกูทิ้งไป นี่ไงเหลือสองอัน
เหลือหกกล่องอะนะ
เออ กู craft ของอยู่ ดาบยูนิคอร์น damage ยี่สิบ แรงกว่า cactus โอเค
หมดหมดแล้ว
เออ เออ เจอดาบยูนิคอร์นกูไปเป็นไงล่ะบินได้เลย ขอร้องอย่าเพิ่งแกล้ง ขอร้องอย่าหยุดแกล้ง <laughs> เฮ้ยอย่า ไอ้นี่ดิ กูตอนนี้กูเหลือเอ่อประมวลผลก่อน
อืม
เอ่อเหลือประมาณสี่สิบกล่อง
โอเคโคตรเยอะเลย
เฮ้ยค้าง โอ้โห ได้หัวมา โอ้โห เอาจริงหัวแต่ละคนเท่อยู่เนี่ย ฮัลโหล อุ้ย
อืม
กำลังจะบ่นเลยว่าหน้า creeper น่ารัก เอ้ยนั่นมันเท่ โอ้ยแล้วกูได้ไอ้ creeper นี่มา อ้าว
โอ้
<laughs> พอมึงเข้าไปในโซนหัวยังไงล่ะ นี่ไงธนูที่มันยิงกูตอนแรกใช่ไหม
อืม
อ่ะ ไม่น่ามีระเบิด damage ไม่บอก เอ้ย damage เออกาก อ่ะยิงโดน โอเค ไม่มีอะไร โอเค ขอบคุณนะที่ล่อไปให้ มาใกล้หมดแล้ว รอยประเดี๋ยว
ไอ้การเข้าเกมวะ
ฮะ super cloud
ซุปเปอร์คาวจะเข้าเกม
มีเป็นมันเป็นบัวเหรอ
วัวตัวซุปเปอร์
อ๋อซูเปอร์ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นฟองน้ำใช่ป่าวะ เออ ใช่ ฟองน้ำเปียก เอามาทำไมวะเนี่ย
นะ
อันนี้เป็นปืน Sandman อ่ะ ลองยิงดู โอ้ ยิงเขาตาบอด
โอ้
เพราะว่า
ลองอะไรเฮ้ยมึงไม่รีบเปิดอ่ะฮะลองจังเลยเฮ้ยลองจังเลย
เพราะว่าอ้า <laughs> รอก็ผิด โอ้ยเรามา อันนี้เป็นดาบ อันไหนวะ ประมวล โอ้ ว้าว โอเค วู้ฮ
มึงไม่ดาบูมึงติดอะไรมึงไม่ดาบสองมึงก็ชนะแล้ว
้ ฮะ
มึงไม่ดาบสองเบิร์นมึงก็ชนะแล้ว
ไม่บอก ไม่บอกเราไม่ได้อะไร ฮ่าฮ่า
มึงตื่นเต้นอะไรแค่ดาบนั้นก็ชนะแล้วมึงตื่นเต้นอะไร
ไม่บอกหรอก ไอ้ติด มาใกล้หมดแล้วสิบเอ็ดกล่องแล้ว โอเค
เออ
ระเบิด ว้ายเออ มา Preston อืม Preston นี่ก็โอเคนะ แต่ว่า กล่องที่กากสุดเท่าที่ผมดูมาเนี่ยก็น่าจะเป็น Fabel ใช่เปล่าวะ Fabel กากสุดใช่ไหม
มั่ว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 
ไม่รู้อะแต่ที่รู้แย่ยูนิคอร์นเอ้ย
เหลือใกล้หมดยัง
แย่ยู แย่ยูนิคอร์นดีจุดอะ
ยังหมดยัง
สองกล่องแล้วเนี่ยพูดมากจริงเลย
โอเค
อ่ะกูหมดแล้วพอแจมใหญ่นี่นี่โอเคครับงั้นเราก็จะขอสู้กับบอยคนกากันเลยวู้ฮู้
โอเคตอนนี้จะของผมสู้บอสเสร็จแล้วผมชอบเป็นกดแล้วสกายช่องผมอยู่ในคลิปชั่นครับผม
มาโอเคก็ผมก็ใส่เกราะมานี่แล้วก็คือผมเอารองแร่ถุงเงินเนี่ยลองไป craft มาใส่เทียบกับบิ๊กฟุตดูแล้วก็ผลสรุปว่าอาร์มแร่ Sandman เนี่ยก็พอๆกับบิ๊กฟุตเนาะโอเคมาพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้ว
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวปา buff ก่อนปาพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยมาไหนไอประตู trapdoor จะโหดสักแค่ไหนกัน
ทำแล้ว มา
เออโอ้โหพอดีแบบเกาะพี่ไปได้หมดทั้งตัว
กูยังไม่โดนเลย
บอย มันโอ้ยคือแบบบอสมันตีกูไม่ลงเลยว่ะเออไหนลองให้แบบมันตีบอสบ้างสิโอ้โห
ไม่เอาครับผมชมพยานุครับไม่เข้าเลยวะ
ว่าไงครับเอ้ยเออกูลืมไปกูตั้งบอสกูตั้งเลือดบอสไปประมาณสิบล้านกูลืมไอ้
โอ้ดาบ damage กูสิบแปด
<laughs> กูลืมกูลืม มาเอาใหม่แก้เลือดบอสแล้วโอเคมาลุยต่อ trapdoor โอ้โห
อืม
คือไอ้กระบองเพชรนี่ผมคงไม่ได้ใช้กับบอยหรอกอะอย่างงี้ไปแล้วกันดูดิโคตรกากเลยเอาบอสแทบไม่ลงอะทุกคนดูดิโอ้ยผิดหวัง
อืม
โอ้ยมือลั่นมือลั่นโอ้ยตัวตีตัวตีไม่ได้ตั้งใจโอ้ย
อืมอืม
แล้วทำไมมันมี buff ลอยอ่ะอ้าว
เอ้า
อ้าวอ๋อมันนั่งอยู่นั่นแล้ว
โอ้ว้าตกใจ
โอ้โหอ่ะผมรอดาบยูนิคอร์นตีดิเฮ้ย
เออเออเออ
โอ้ยโอ้ยอ้าวฮู้อะไรอ่ะฮะ คืออะไรอ่ะ buff มึงเหรอ
ดาบของกูยังไงล่ะ
โอ้โห แรงอยู่นะเนี่ย
ย่า
โอเค มาเดี๋ยวต่อไปเป็นสุดของเราดีกว่ามาพร้อมยังจ๊ะ
กูตายแน่เลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวว่าเราไปเก็บบอสก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวบอสมันจะเป็นตัวกอขอคอนะทุกคน เฮ้ยมาพร้อมยัง พร้อมยัง
มา
ถ้าพร้อมใช่ไหม
ยัง
อ่ะพร้อมยัง
มาพร้อมแล้ว
ทุกคนผมลืมกินแอปเปิลอีโมจิป่ะอ่ะกินแล้วพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็มาเลยมามึงมาไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
ย่า
เฮ้ยแก ไอ้เออมึงอ่ะ <laughs> พอดีว่ากูมีดาบตีไกลสองเล่ม damage หมื่นสองหมื่นสองเล่มบะ
อ๋อนี่มันคือมึงดีใจคือมึงมีดาบได้ไปสองมือสองเล่มเหรอ
ใช่เพราะมันแต่แต่มันตีได้ครั้งเดียวนะ
มันเป็นดาบไงวะดาบ diamond ธรรมดาเหรอ
มันเป็นดาบทองแต่มันแค่ enchant เอ่อ enchant damage ไว้สองหมื่น
อ๋อแล้วกูเปิดไม่ได้เลยเหรอวะดูง่ายอ่ะ
แล้วก็มันก็มีแบบไอ้นั่นด้วยหมายถึงว่าแบบ buff ที่แบบตีไกลมากๆเข้าใจไหมนั่นแหละอ่าเดี๋ยวมึงรอเอาตีกูมาดิอ่าตีกูมา
อ่า กูว่ามึงก็ตายนะ
ตีมาดิ
ไม่มี
ดาบอะไรก็ได้มาตีดาบของมึงอะเออ อุ้ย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 อ่ะตีมาอีกตีมาอีกตีมาตีรัวเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดไม่ลดเลยว่ะแล้วเกาะ unbreakable ด้วยว่ะ
เออกูยอมกูยอมก็ได้เออ
อุ้ยอ่อนน่ะคนกากอะ
ก็อ่อนในคลิปนี้คลิปเดียวแหละอ่อนในคลิปนี้แหละกูอ่อนให้อ่ะอืม
โอเคครับก็คลิปนี้แล้วก็ชนะกับบอสไปส่วนบอสก็ชนะแบบชิวๆแหละถึงบอยตีเราแล้วก็ไม่ตายเพราะว่าบอยมันกาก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 าก
จ้าจ้า
<laughs>
ก็ยังใส่คลิปนี้ให้เป็นกดไลค์ subscribe ช่องโปรดิวเซอร์แคนเหมือนจะคลิปหน้าครับบ๊ายบาย